วันนี้เรามากับ Bolon Collection Fall and Winter
Fall and Winter
นี้และคอนี้นะคะ น้องเป็นสีนี้เพียงหนึ่งเดียวในคอนี้
อุ้ยเบาเบามากเลยพี่มี่รวมรวมรุ่นทุกรุ่นอย่างเงี้ยซื้อทุกรุ่นเหมาทุกรุ่นเหมาเหมาอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ขายฟ้าคนแรก
อืมไม่เป็นไรหรอกดูแบบดูหน้าเปลี่ยนเลยพี่
หน้าเหมือนเดิม
อ้าว
<laughs> หน้าไม่เปลี่ยน
โอเค
เราไม่ได้สันหน้าเราเหมือนเดิม
พี่มี่หลายรอบแล้วนะวันนี้
สวัสดีค่ะ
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 ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กล้องนั้นด้วยฟ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากันแบบสองกล้องจุกๆไปเลยนะคะแล้ววันนี้มีไม่ได้มาคนเดียวเพราะมีมากับน้องฟ้าค่ะ
ใช่ ไม่ได้ออกกล้องนานมากก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนิดนึงนะคะ
ใช่ เราก็รู้สึกว่าเวลามาออกคนเดียวอ่ะเผื่อคนดูเบื่อไง ก็เลยอาชวนฟ้ามาด้วย
อ๋อ
แล้ววันนี้เรามากันในธีมแบบ
โอ้ยขนลุกขนลุก
โอ้ย หนาวหนาวมาก
หนาว
หนาวมาก เพราะอะไร เพราะอะไรคะ เพราะอะไร
เพราะว่าขอซาวแบบอลังการค่ะ
แทนแทนเพราะว่า
เพราะว่า
วันนี้เรามากับ
โบลอน เดี๋ยว
คอม เอาใหม่
เตรียมก่อนนะ
เพราะว่า
เพราะว่าวันนี้เราได้เปิดตัว
เรามา
ไม่เป็นไรนะพี่มี่เราไม่ได้ออกกล้องนานต้องเข้าใจหนูหน่อยนะ
ไม่เป็นไรเนอะ เพราะว่าวันนี้เรามากับ
โอเค
Bolon Collection Fall and Winter
Fall and Winter หนาวหนาว
เฮ้ยขนลุกเลย เท่าที่เห็นแบบมองไวๆฟ้ารู้สึกคอนี้เป็นไงบ้าง
คอแบบถ้าคอล่าสุดที่โบลอนออกมาค่ะ รู้สึกว่าดูทันสมัยมาก ทรงคือดูเหมือนแบบเข้าได้กับทุกวัยเลย
แล้วอะไรเขากลับมาอะไรเขากลับมาเขาหายไปนานนะเนี่ยกับแบบทรงแบบกรอบอะไรฟ้า
กรอบ
กรอบ
ใส
กรอบใช่แล้วกรอบใสนะคะคือหายไปนานมากสำหรับรอบนี้นะคะใครที่ชอบกรอบใสบอกเลยว่ามากันหลายรุ่นมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รุ่นแรกกันเลยดีกว่า
นั่นเอ ง ใช่ อืม
ขออนุญาตถอดหมวกนะคะ
ไปกันเล
ค่ะก่อนอื่นออกตัวก่อนเลยว่ามี่นะคะ ขอเป็นตัวแทนของสาวรูปหน้ากลม สาวมีแก้มค่ะ ส่วนของฟ้านะคะ เป็นตัวแทนรูปหน้าไหน
รูปหน้าไข่หรือว่ารูปหน้าเล็กนั่นเองค่ะ
อ่า เราก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าโบลอนอ่ะไม่ว่าจะรูปหน้าไหนๆก็ใส่ได้และใส่สวยแน่นอนค่ะ
ใช่
มากันที่รุ่นแรกเลยฟ้าจัดมา
สุ่ม รุ่นที่ฟ้ารู้สึกว่าต้องขายดีแน่นอน
น้อง shining อ่ะน้องแบบโดดเด่นออกมาจากเพื่อน
ใช่ ฟ้ากับพี่มี่แบบว่าลงมาติดกันแล้ว รุ่นนี้แหละโดนใจที่สุดก็คือ
รุ่นนี้แน่นอน ใช่ รุ่น
รุ่น
นี้นี่เองกล้องไหนดี
อ้าว
รุ่นนี้กันหนึ่งและสองรุ่นนี้เองค่ะ
<laughs> รุ่นนี้ สองตัวนี้ เย
รุ่นนี้นะคะเขามีชื่อว่า
้
บี เอช หกศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ เป็นเบต้าไทเทเนียมนะคะ รุ่นนี้มีด้วยกันสี่สีค่ะ สีที่ฟ้าใส่นะคะ
อืม
เป็นสีใส pink gold โหฟ้าใส่แล้วหน้าสว่างมากเลยอะ
อืม อุ้ยเข้ากับชุดอยู่นะ ชุดแบบชุด winter ก็แบบ
ชุดแบบ winter เวอร์
ยิ่งเข้ามาก
และที่มีใส่นะคะ เป็นสี เป็นสีออกแบบ grey grey นิดๆ grey pink gold อันเนี้ย
อื ม อุ้ยอันนี้ก็ดูแบบไม่หวานมาก
ใช่ก็จะมีความเท่นิดๆอืม
ใช่ สีนี้สวยพี่มี่นี่
นี่สีอ่าสี clear silver นะคะ
สี สีเงินใช่
ก็จะได้ลุคที่มีความแบบตัดหวานอย่างบางคนก็รู้สึกว่า pink gold มันหวานไปนิดนึง
ใช
ขออะไรที่เท่ๆมาหน่อยก็จะเป็นสีที่ฟ้ากำลังจะใส่อยู่นะคะ
่ อืม อุ้ย
อุ๊ยอันนี้ก็เข้าอ่ะฟ้า อันนี้จะแบบคนละลุคกับสี pink gold เลย
อันนี้ก็จะแบบดูไม่หวานมากเหมือนกัน
ใครที่รู้สึกว่าอยากได้แว่นที่ใส่แล้วดูเป็นคนเป็นแบบเป็นสาวใส่แว่นอะใส่แว่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแนะนำเป็นสี
อืมอืม
black นะคะรุ่นนี้ค่ะ
อืม
ตัดมากันที่กรอบบางบ้างไหม
รุ่นนี้
รุ่นนี้สวยอีกแล้ว หยิบมาแต่ละรุ่นอุ้ยสีน่ารักมัาก
พี่มี่น่าร ก หนูขอใส่โทนนี้
สีนี้นะคะเป็นสีที่ค่อนข้าง limited สำหรับ Collection Fall and Winter เลยค่ะ
นี่ดูแบบดูเล็กๆน่ารักกระปุกกระปีกแต่ว่า
ใช่ รุ่นนี้
ดูมีเป็นแบบ
มีชื่อว่า บี ที หนึ่งหกหนึ่งห้า ค่ะ
นี่น้องมีความแบบ cat eye ด้วยนะไม่กลมเกินไปค่ะ
ใช่ค่ะนี่นะคะไม่มีไม่มีอะไรเลย
เมื่อกี้อะไรร่วง
นี่นะคะ สีนี้ที่สีที่มีบอกว่าสีอ่ะมันจะมีความเป็นแบบ limited แล้วก็เวียนนี้น่ารักมากเพิ่งเห็น detail ขาทุกคน
อุ้ย อืม
detail ขาของเขาอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดู
มันจะมีความเป็นแบบเป็นสีกรอบแว่นเล็กๆอยู่นะ เวลาใส่ก็เออเก๋เวอร์นี่
เห็นไหมเอ่ย ใช่
ถ้าสำหรับสาวหวานนะคะ ก็เป็นสีนี้เลยค่ะ ใส่แล้วจะมีความลูกคุณเอยอะไรเอยสีที่ฟ้าใส่เป็นสี
อุ้ย
black นะคะ ก็จะมีความค่อนข้างเข้ากับชุดที่วันนี้ใส่แล้วก็เข้ากับ่สีผมฟ้าด้วย
ใช ดูแบบไม่เนิร์ดด้วยนะพี่มีดูเป็นเขาเรียก่ว่ามีความแฟชั่นตรงที่เขามีดีไซน์เป็นแบบ
ใช
cat eye ตรงนี้อ
cat eye นิดๆอ่า ฟ้าลองใส่สีชมพู
ืม
ให้ฟ้าเป็นแนวแบบหวานๆบ้างมีขอลุคเข้มๆละกันกับสี
ได้
black นะคะ สีนี้ค่ะเป็นสีดำด้าน
สีนี้สวย นี่ชมพูก่อน
ใช่สีแบบน่ารักหวานละมุนสุบๆสุบๆเลย
นี่อุ้ยน่ารักส
ว่าเรียกฟ้าธรรมดาไม่ได้แล้วเนี่ยต้องเรียกคุณหนูฟ้า
ิ ต้องเรียกคุณหนูนะคะ
สองรุ่นว้าวุ่นหรือยัง ถ้ายังไปเจอกันรุ่นที่สามค่ะ
อ่า
รุ่นนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดอีกแล้ว วันนี้มีจะพูดคำว่าห้ามพลาดบ่อยมากจะพูดว่าสวยกี่ครั้งไม่รู้ลองนับกันเอง
ว้า บ่อยมาก ใช้แบบคำได้เปลืองเลยอุ้ยเบาเบามากเลยพี่มี่
สัมผัสแรกคือเบาใช่ไหมแล้วก็
ใช่เพราะว่าที่ตกใจอ่ะคือทรงน้องดูแบบดู oversize แต่แบบคือพอลองจับแล้วเบาเบาแบบตกใจเลย
เบา ใช่ รุ่นนี้นะคะ บี ที หกศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ
ว้าว
มันจะมีความเป็นทรงแบบ double bar aviator แบบเหลี่ยม ใส่แล้วก็จะดูมีความชิค มีความเก๋รุ่นเนี้ย ใส่เสื้อผ้าสนุกแน่นอน
อืมค่อนข้าง
ใส่ได้กับหลายลุค
match ได้หลายลุค
ใช่ สีที่มี่ใส่อยู่นะคะ เป็นสี grey pink gold ค่ะ ส่วนฟ้านะคะ ใส่สี grey silver
อืม
เอ๊ะ หรือ clear silver
เคลียร์เคลียร์ใช่
clear clear ขอโทษค่ะ clear silver นะคะเหมือนไม่ได้ใส่เลย
ใช่เป็นโทนแบบ
และสีนี้นะคะ เป็นสี เป็นสี grey
อืมสีเกก็เมื่อกี้มันจะไม่สว่างเท่าตัวใสเมื่อกี้ก็ดู
ใช่ สีใสจะสว่างกว่า
พอดีพอดีอุ๊ยอันนี้ก็ดู
อุ้ยฟ้าวันนี้ฟ้าใส่สีดำขึ้นมากเลยอะ
เนาะรู้สึกว่าใส่โทนดำขึ้น
คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าสีดำอะ
อ่ะอ่ะ
ถ้าทรงมันทำไม่ดีอะมันจะดูแก่
อ่าใช่ใช่ดูเนิร์ดดูแกอ่าใช่เพราะปกติฟ้าเป็นคนแบบดูดูหน้าดุ
ดูแบบดูหน้าดุดูเข้ม ไม่ใส่สีดำ ใช่
ใช่เพราะจะไม่เลือกใส่สีดำเลย
แต่สำหรับคอนี้ก็คือสีดำแบบจึ้งมาก
เออเขาทำออกมาดีมากเลย
แล้วคิดว่ารุ่นเนี้ยน่าจะเป็นรุ่นแบบรุ่นตัว top top ของรุ่นเลย
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม รุ่นที่สี่นะคะ ฟ้าโชว์เขาไปเลย
มา
ให้ดูความดีงามของรุ่นนี้
อื นี่ฟิว
รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า บี เอช เจ็ดศูนย์หนึ่งหก เป็นเบต้าไทเทเนียมอีกแล้ว
ว้าวอุ๊ย อ๋อ
นี่ข้างๆเป็นโลโก้ตัว B โบลอนนะคะ
เพิ่งเห็นดูแบบตะโกนเบาๆแต่ก็มีความแบบตะโกนอยู่
ใช่รุ่นนี้เหมาะกับคนที่รูปหน้ากลมใสสวยมาก เช่นมีเป็นต้น รุ่นนี้นะคะ จะช่วยพรางรูปหน้าของเราได้ดีเป็นไง
อ๋ออันนี้สีดำทองเหรอพี่มี่สวยจังเลย
ใช่ เดี๋ยวฟ้าจะใส่สี pink gold ให้ดูนะคะ
อืม ฮัลโหล
และสีสุดท้าย บาร์บี้ Hi บาร์บี้
ฮาย
และสีสุดท้ายนะคะ จะเป็นสี silver ค่ะ สี black silver นะคะ ก็จะมีความเท่ๆนิดนึง
อืม
แต่ว่ารุ่นเนี้ยฟ้าใส่สี
ดูแบบ
pink gold สวยมากเลย ดูแบบดูขึ้นกับหน้ามาก
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้เบามาก
อยู่กันสองคนเราก็ชมกันเองเนาะ
ใช่ไม่มีใครชมเราก็ต้องชมกันอุ้ยแต่มันมันสวยจริงๆนะตากล้องตากล้องยังพูดเลยข้างหลังว่าแบบสวยสวยสวย
เราก็ชมกันเอง มันน้ำหนักดีด้วย แต่ก็ยังไม่พูดอะไรเลย
เอาเอาเหรอ
โอ๊ย อันนี้ก็ดี
ดูดู
ดีอีกแล้วเข้ากับแบบต่างหูเลย
ดูเท่ไหม
คนเราอ่ะเลยต้องมีแว่นหลายตัว เพราะว่าแบบมันจะ complete look ได้ค่อนข้างต่างกัน ไปกันที่รุ่นต่อไปกันเลยนะคะ
เอา
รุ่นต่อไปนะคะ เป็นรุ่นแนวแปดเหลี่ยม
เหมือนน้องจะมี
รุ่นนี้น้องมี detail ด้วย คือน้องอ่ะเป็นแว่นแบบกรอบบางที่
มี detail แบบ
top ด้วยกรอบหนาแบบข้างๆ แล้วก็จะมีพื้นที่เล็กๆ ให้ดูมีกิมมิคดูแบบน่ารักน่ารักดูแบบมีลูกเล่นอะไรเอ่ยนะคะกับรุ่นนี้มีความเก๋ๆใช่รุ่นนี้นะคะ
มีความเก็บเลนอู้สายตาสูงอย่างนี้ก็เก็บเลนได้ดีด้วย
ใครสายตาเยอะอย่างเงี้ยก็ตัดเลนได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ
ใช
กับ บีเอช
่
หกศูนย์ศูนย์เก้า สีที่มี่ใส่อยู่นะคะ เป็นสี clear pink gold ค่ะ
อุ้ยน่ารักพี่
น่ารักไหม
ใช่เหมือนน้องมีความแคทอายนิดนึง
คือทรงมันน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยวันนี้ฟ้าใส่ดำขึ้นจริง
ชมหนู
ไปทำอะไรมา
เขินหมดแล้ว
ใส่แว่นอะไรก็ขึ้น
เพราะว่าใส่แว่นของโบรอนคอใหม่ค่ะ Fall and Winter ค่ะ
ขายเก่งมาก
เดี๋ยวให้ดูดีไซน์อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือเขาจะมีความเหมือนเขาเรียกว่าแปดเหลี่ยมใช่ไหมพี่แปดเหลี่ยม
ใช่ใช่เป็นทรงแปดเหลี่ยม แล้วก็รุ่นนี้เป็นเบต้าไทเทเนียมอีกแล้วความดีงามก็คือแบบใครที่กังวลเรื่องความหนักเรื่องอาการแพ้นะคะ
นี่ มีดีไซน์ตรงนี้
ก็เบต้าไทเทเนียมไปเลยค่ะ
ดูแบบดูหน้าเปลี่ยนเลย
หน้าเหมือนเดิม
อ้าว
<laughs> หน้าไม่เปลี่ยน
อืมโอเค
เราไม่ได้สันหน้าเราเหมือนเดิม
พี่มีหลายรอบแล้วนะวันนี้
<laughs> โอเคค่ะต่อกันที่รุ่นต่อไปเลยค่ะรุ่นนี้เขามาน้อยแต่มานะ
อ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย
เขามีแค่สองสี วันนี้ฟ้าใส่
อืม
black ขึ้นก็แบบโยนแว่น
โอเคได้เลยค่ะ
black ให้ฟ้าไปเลย
นี่
รุ่นนี้นะคะ ชื่อว่า
เป็น
บี เอช เจ็ดศูนย์สองเก้า
ใช่ บี สิบสอง นะคะถ้าเป็นตัวสีดำทอง
อ่า นี่ค่ะ สีชมพูก็จะแบบหวานๆแบบนี้
อืม
คือชมพูสังเกตไหมฟ้าว่าชมพูปีนี้เขาไม่ได้ออกแบบหวานมาก
อุ๊ย
เขาจะมีความเป็นแบบ
อืม อืมอืม
มันเป็นพิงค์ด้านๆหน่อยอย่างเงี้ย ค่อนข้างสวยเลย แล้วก็รุ่นนี้นะคะ คือขาเขาอะน่ารักมาก เป็นโลโก้โบลอน
ใช่ นี่
รุ่นต่อไปนะคะ เป็นรุ่นอะรุ่นนี้ฟ้าเอาเลย
เออ
บี เจ
ไม่เห็น
เจ็ดสามห้าเก้า ความดีงามของรุ่นนี้มียังไงฟ้า
นิดนึง
ไป ไปเร็ว
บอกเลยว่าจับมาก่อนเลยคือเบาแล้วก็ขาคือเป็นสีแบบไม่ไม่ตะโกนมากนะ
เขียวแบบ
เป็นเขียวแบบดู
แบบไม่ได้ไม่ได้เขียวน่าเกลียดอะ ไม่ได้เขียวที่รู้สึกว่าใส่แล้วเด่นขนาดนั้น
ใช่ดูมีอะไร ใส่ปุ๊บ
ทรงก็น่ารักทรงน่ารักเลยอันนี้
วิอันนี้ก็สวย แล้วก็เหมือนเขาน่าจะมีความเก็บเลนได้ดีเลยนะคะสำหรับคนเลนที่สายตาสูงสูงมีความเก็บได้ดีระดับหนึ่งเลย
รุ่นต่อไปนะคะกับรุ่นนี้ค่ะ เอ่อ บี เอช หกศูนย์หนึ่งเจ็ด รุ่นนี้มีด้วยกันสี่สี
ว้าว สวยมาก
คือปีนี้เห็นไหมว่ามันจะเป็นรุ่นแบบแนวใหม่หมดเลยอ่ะ มันจะไม่ใช่แบบรุ่นคล้ายๆรุ่นเดิมนะคะ แล้วก็
อืม
จะเป็นแนวแบบพ็อปใสหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเทรนด์น้องเขากลับมาแล้วนะคะ
ใช่
รุ่นนี้ข้อดีคือมีโลโก้ตัว B เบาๆ ใส่แล้วไม่ซ้ำไม่เหมือนใครแน่นอน
เป็นตะโกนแบบเบาๆน่ารักน่ารัก
สีที่มี่กำลังจะใส่นะคะเป็นสีออกแนว two-tone แบบด้านบนนะคะ เป็นสีออกแนว grey grey หน่อย grey เข้มๆหน่อย
อ
แล้วก็ไล่ลงมาเป็น grey อ่อน
ืม ดูมีแบบดูมีอะไร
ดูมี layer ดูแบบดูแบบแฟชั่น
อุ้ย
ฟ้าใส่สีอะไรอยู่ อุ้ย
มันน่ารักดีนะเนี่ย
น่ารักอีกแล้วอ่ะ วันนี้แบบไอเราก็ว้าวุ่นเลย
มัน
น่ารักกันหลายรุ่นมาก
อืม ทำไงดีพี่มี่
ต้องกดเหมาแล้ว เหมาเหมาเลยเหมาเหมา
รวมรวมรุ่นทุกรุ่นอย่างเงี้ย ซื้อทุกรุ่นเหมาทุกรุ่นเหมาเหมาอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ขายฟ้าคนแรก
อืม ไม่เป็นไรหรอก
<laughs> แต่เราอะรีวิวดีขนาดนี้โบลอนต้องเข้าแล้วปะ แล้วก็สีนี้นะคะ เป็นสีแบบสีออกแนวสีน้ำตาลอ่อนๆนิดๆ แล้วก็ไล่ลงมาเป็นสีใส อันนี้ก็น่ารักอีกแล้ว
นี่
อุ๊ย อันเนี้ยมันแบบ
อุ้ยอันนี้สวย
ฟอสุดๆเลยอ่ะเวลาไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ตัวเนี้ยน่าจะน่ารัก ตัดคู่กับเลนเยอะเลนแบบเลนย้อมสีเลนปรับสี
เลนปรับสีย้อมสี
น่ารักแน่นอน
ยิ่งเข้า
รุ่นนี้นะคะมีชื่อว่า
อืม
บี ที หก ศูนย์สองศูนย์ มีด้วยกันสี่สีค่ะ สีที่มีใส่นะคะ เป็นสี black gold สีที่ฟ้ากำลังหยิบอยู่เป็นสี
อืม
grey pink gold นี่ น่ารักไหม
อืมสีดำก็สวยอะพี่มี่ตัวนี้
อืมปกติมี่เป็นคนที่แบบไม่มั่นใจในการใส่แว่นสีดำเลย เพราะว่ารู้สึกว่าใส่แล้วแก่ แต่ว่ารุ่นเนี้ยชอบ
อืม
เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ทุกคนได้ดูกันครบสี
อันนี้เป็นสีใสใสพิงโกเนี่ย
สวยอีกแล้ว ช่วงนี้คนเขา in love อะเนอะ
ใช้คำ ใช
เขาก็เลยแบบ
่สวย อ่า
มีออร่านิดนึง
อันนี้เขินจริงอ่ะ
มา
เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปกันเลยค่ะมาต่อกันเลยจ้า
เดี๋ยวเรา ใช่กับ บี เจ หกหนึ่งหนึ่งสอง
ว้าว
คือสีเขามาแบบสีแว่นตาธรรมดามัน
อืม
มันธรรมดาไปอ่ะ มันมีทุกรุ่นแล้วก็จัดเป็นสีพิเศษแบบสองสีนี้ได้เลยนะคะ
ลองอะไรใหม่ๆ อันนี้สีอะไรสีออกเทาไหมพี่มี่
ตัวนี้นะคะสีออกออกมันออกแบบเทาๆเขียวๆอ่ะ เหมือนเทาอมเขียวนิดๆอ่ะทุกคน
อ๋อ
คือสีมันแปลกมากไม่ค่อยเจอแว่นสีนี้นะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูลองดูว่าแปลกไหม
ไม่แปลก
ไม่แปลกใช่ไหม
คือเหมือนมันจะไม่ได้ดูดำเกินไปสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบอยากไม่อยากดูเข้มเกินไม่อยากดูแบบดุเกินก็จะเป็น
อ่า หรือว่าสีแนวแบบว่าสีมงคลประจำวันอะไรอย่างเงี้ยก็หยิบมาใส่ได้
ประมาณนี้ใช่ อุ๊ย มูต้องลง
<laughs>
<laughs> สายมูมาแล้ว
ฟ้าลองใส่ดู
นี่อันนี้อันนี้เหมือนเป็นโทนแบบนูดไหมคะ
ใช่มันจะเป็นออกแนวแบบว่าครีมครีมอมส้มนิดๆ
เป็นนูด
คือสีจริงอ่ะสวยมากไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นสีประมาณไหน
อุ้ยดูน่ารักดี
แต่สีที่ตาเห็นคือแบบน่ารัก
เพราะว่าส่วนตัวถ้าเป็นสีนูดอะค่ะจริงๆโทนคนที่ผิวแบบเป็นโทนเขาเรียกว่าอะไรโทนผิวน้ำผึ้ง
ผิว อ่า
หรือแบบผิวไม่ได้ขาวมากหรือว่าจริงๆผิวสองสีหรือผิวขาวอย่างเงี้ยก็คือใส่ขึ้นหมดเลยนะ
ใส่ขึ้น แล้วเขาไม่ได้มากันแค่สองสีเผื่อบางคนบอกว่า เฮ้ยเราเป็นคนแบบ
ใช
play safe อะแต่ว่าชอบทรงนี้จังเลยก
่ อยากได้แบ็บความพอดีพอดีไม่ตะโกน่มากก็เป็นสองสีนี
ใช มีอีกสองสีให้เลือกนะคะ
้
รุ่นเดียวกันเลยค่ะ สีที่มี่กำลังจะใส่นะคะเป็นสีออกแนว
สีเทาสี grey
สี grey pink gold ค่ะ
grey pink gold ส่วนตัวนี้เป็นสีออก
ออก white ปะ
โทนใช่
clear white pink gold คือสีแบบ basic อะไรแบบนี้
น่ารัก
มาค่ะ เปลี่ยน mood กันบ้าง ไปกันที่กรอบบาง
อ่า
อันนี้เล่าอ่ะมาเกินครึ่งทางแล้วสำหรับใครที่รู้สึกว่าแบบ
อืม
เออ มันมีเล็งๆอะไรอย่างเงี้ย จะมีมาป้ายยาอีกไหม ก็คือมีนะ <laughs> แต่ว่าเหลือไม่เยอะแล้ว กรอบบางเป็นเบต้าไทเทเนียมนะรุ่นนี้
<laughs> นี
รุ่น่นี้มีชื่อว่า บี เอช เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ มีด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ มีด้วยกัน ห้า สีค่ะคือรุ่นนี้สีค่อนข้างเยอะเลย
เยอะมาก ใช
เดี๋ยวโชว์ไปทีละสี
่
มันมีความเกามาก
ใช่
สีนี้นะคะจริงๆเพิ่งมาเพิ่งมาจากคอลเลกชันที่แล้ว
สีนี้หายาก <laughs> ใช
แต่แบบมีไม่กี่รุ่นที่มีสีนี้และคอนี้นะคะ
่
น้องเป็นสีนี้เพียงหนึ่งเดียวในคอนี้เออดูพรีเมียมสุด
ใช่ปกติเหมือนพวก เอ่อแว่นตาเขาจะไม่ค่อยทำแบบสีนี้เนาะมันเป็นเหมือนเป็นสีค่อนข้างพรีเมียมเลยนะคะ
ไม่ค่อยทำสีนี้เท่าไหร่
เป็นสีแบบผู้หญิงผู้ชายก็ใส่ได้เลย
ใช่ ใช่ อ๋อ และที่สำคัญนะคะ ปีนี้เขามีแบบ brand ambassador คนใหม่ก็คือคุณเจเจมา
ไม่ใช่ฟ้าไม่ใช่หรอ พี่มี่ ต้องเห็นหน้าพี่
ช็อตช็อตมากไม่รู้ในกล้องเห็นไหม
เมื่อกี้
แต่ว่าอึ้งไปนิดนึงแบบเอ๊ะอะไรนะสมองประมวลอยู่ถึงสีไหนแล้วเนี่ย
เมื่อกี้พี่มี่แบบ ต่อ
ก็เดี๋ยวใส่ให้ดูครบสีเลยละกัน
อันนี้สีดำเงินส่วนฟ้าจะเป็นสีเงินใช่
อืมฟ้าใส่สี silver ใช่ และสีสุดท้ายเป็นสี black สีแบบเรียบๆ
อันนี้เบามากเลย
แล้วก็ชอบ detail ขาแว่นของคอนี้มากเนอะ
ตรงนี้ กำลังกำลังแบบนึกเลยค่ะว่าแบบ
มันแบบมันแบบน่ารักอ่ะ
ใช่
รุ่นนี้ชอบมาก
โอ้
สีคือแบบดี น่ารัก น่าจะไปตัดแว่นกันแดด
คือจือ
จริง
จือมา
สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าทรงที่มี่รีวิวไปตอนแรกอ่ะมัน
ก
oversize มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราเท่าไหร่
อ
เพราะว่าเราอ่ะรูปหน้าเล็กก็จะแนะนำเป็นทรง
ืม เป็นเหมือนทรงเหมือนกันเลยไหม
ทรงเหมือนกันเลย
อ๋อ
ทรงคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นไซส์แบบ oversize กับไซส์แบบ standard
สาวรูปหน้าเล็ก
ใช
หรือแบบคนที่ชอบแบบไม่ต้องใหญ่มาก
่ ใส่สีเขียวเรารู้สึกแบบ รู้สึกเก๋อะ
น่ารักก็พี่มี่มันมันดูเหมือนแบบ
มันเก๋ไหม มันเหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนเลยอะกับแว่นรุ่นเนี้ย
ดูเก๋ อืม คือเหมือน match ได้หลายชุดด้วยนะทุกคน
ใช่ น่าจะสนุก ตัวนี้เอาไปตัดแว่นกันแดดน่าจะสนุกเลย
อุ้ยอันนี้สวย ต้องใส่บูอีกไหมตัวนี้
ตัวนี้เขียวเหนียวซับ
เขียวเนี่ยอ่าใช่
เอ อน้องเขียวเหนียวซับ
นี่
แล้วเขาก็มาด้วยกันอีกสองสีนะคะ คือสี black แล้วก็สี clear white pink gold ค่ะ
ใช่ ค่ะ
ขอใส่ black หน่อย
สีเขียว
วันนี้อยากเป็นแบบผู้หญิงเรียบๆหยิบหมวกมาใส่ทีนึง
เขียวนี้ก็สวย
ไปเที่ยวต่างประเทศได้เลยอะกับรุ่นเนี้ย
อุ้ยใช่ใช่
ดูแบบ
ต้องแบบพื้นหลังพื้นหลังต้องไอ้นี่นะคะมีเป็นแบบภูเขาฟูจิหรือแบบ
เป็น ปารีส เอาคนละที่
เอา <laughs> ไม่ได้ดัดกันเลย <laughs> เป็นแบบ feel แบบหิมะตกหนาวๆหน่อย
พอคอนี้คือคอ Fall and Winter
Fall and winter
และมาถึง สอง รุ่นสุดท้ายกันแล้ว คนดูยังดูอยู่ไหม
ว้าวว้าวว้าว
หรือว่ากดปิดไปตั้งแต่ตั้งแต่ที่เราจะมาแทนยาย่าละ
ที่ฟ้าชมตัวเอง โอเค
<laughs> มาค่ะ มาต่อกันที่
<laughs> ตัวนี้กันบ้างดีกว่า
ใช่กับ บี ที หนึ่งหกหนึ่งหก
ว้า
มาด้วยกัน สาม สีนะคะ สี black สี pink gold แล้วก็สี silver ค่ะ
สีเงิน
อันเนี้ยคือฟ้าชมตั้งแต่แรกเลยว่า
สีนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
อุ๊ย เกาหลีเวอร์
ใช่ใช่ใช่ 안녕 하세 요
ใช่รุ่นนี้ไหม ใส่แล้วพูดไทยไม่ได้เลยอ่ะ ใครอยากรู้ต้องลองซื้อดู
감 사합니 다 사랑해 นี
อย่าหยุด่นะ
เอาพี่มี่ไม่เปลี่ยนเลยเหรอ เพราะหนูพูดได้แค่นี้
กำลังเพลิน
อันนี้น่ารักมากเลยเนาะเป็น
นี่อันนี้น่ารักแล้วก็แบบอุ๊ย
ดีไซน์เก็บ
เห็น detail เขาอีกแล้ว ฟ้าเห็นไหม
ตรงตรงนี้ไหม
ใช่ ตรงนี้เป็นตัว B
อุ้ยเก๋
น่ารักอีกแล้วมันแบบถึงจะเป็นน็อต
นี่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 
แต่ฉันไม่ใช่น็อตธรรมดา เพราะฉันคือน็อตโบลอง
ใช่
เป็นตัว B นะคะ
อุ้ยดูเก๋มากเลยเพิ่งอันนี้เพิ่งเคยเห็นเลยนะคะ
เออน่ารักอ่ะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันคือจะบอกว่า
ปกติเขาจะเป็นน็อตแบบเหมือนใช่ใช่
น็อตธรรมดาเป็นแบบเป็นหมุดธรรมดา แต่อันนี้เป็นน็อตตัว B นะคะ เก๋มากรุ่นนี้ และรุ่นสุดท้ายสำหรับคอลเลกชันนี้แล้ว
มา เก็บไว้เป็นรุ่นสุดท้ายเพราะว่า
คนดูบอกดีใจจังเลย เพราะว่าเท่าที่ดูอะเลือกแทบไม่ถูกแล้ว
สวย
ถ้ามาอีก สิบรุ่นก็คือต้อง
อืม
F อีก สิบ รุ่นแน่นอน รุ่นนี้นะคะอาจจะเหมาะกับผู้ชายกับรุ่น
อ่า
บีที หนึ่งหกศูนย์ห้า เอ้ยแต่ก็พูดอย่างนี้ไม่ถูกเพราะว่าแว่นอะเป็นยูนิเซ็กคือไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ
ใช่ใช่โบลอน ของพี่มี่เหมือนเป็นสีเขาเรียกว่าไงสีบอลสีแบบ
สีอะไร สีเอ้ยเอ้ยสีน่ารักอีกแล้วอ่ะ มันจะเหลือบๆอ่ะไม่รู้ในกล้องเห็นไหม
เหมือนแบบ
แต่ว่ามันมันจะไม่ใช่สี black
ไม่เข้มมากดูมีความขับผิวขึ้นมาหน่อย
ใช่ ตัวนี้ ก็
แต่ทำเป็นเล่นไปแบบเดี๋ยวนี้แบบซีรีส์เกาหลีเขาก็จะแบบผู้หญิงจะแบบใส่เป็นแบบทรงขับมาสเตอร์ก็จะดูเป็น feel แบบเท่ๆ
เรียบเรียบ อืมเป็นแบบ hot nerd ทุกคน
ใช่
รุ่นนี้ นี่ทำไมมันมืดมืดมืดไหมฟ้า
เออ ง่วง
อ่าสำหรับใครนะคะที่ซื้อโบลอนช่วงนี้
โอ้ย
นอกจากที่จะได้แว่นตาแล้วจะได้ตัวของ Sleeping Mask ไปนะคะ
สบายมากสบายตา นี่
นี่มีด้วยกันสองสีค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อโบลอน
อันนี้สีเงิน
สินค้ามีจำนวนจำกัดแจกแค่ประมาณเราเหลือแค่ไม่เยอะแล้วเนอะ
ใช่ ใช่ค่ะเป็น limited มากๆเลย
นอกจากนั้นนะคะใช่นอกจากนั้นน่ะทาง GG Vision ของเราก็มีของมาแจกด้วย เป็นตัวของซองเก็บ
ว้าว
เป็นแบบเป็นกระเป๋าเล็กๆแล้วก็เป็นซองเก็บแว่นตานะคะ
ออกมาใหม่ล่าสุดเลย
ใส่ในนี้คือแบบป้องกันการถลอกได้ดีมากๆเลย
นี่แกะให้ดูก่อนนะคะ
นี่ ใช่
ใส่โทรศัพท์ใส่ของอย่างอื่นก็ได้นะคะทุกคน
ใช่เพราะว่าฟ้าเคยทำคลิปแบบใส่ของจุกจิกอะไรเงี้ย
ใช
ใส่ได้เยอะมากๆเลย
่
และนี่คือโปรโมชั่นพิเศษสำหรับโบลอนช่วงนี้นะคะ
นี่น่ารัก
อ่ะก่อนที่เราจะปิดคลิปกันมี่ก็อยากให้ฟ้าแล้วตัวมี่เองลองเลือกแว่นที่เราคิดว่าจะเป็นแว่นที่ขายดี
ว้าว
มีอยู่ในหัวแล้วใช่ไหมพี่ยังไม่มีเลยอะ
เล็งเล็งน้องมานานแล้วพี่มี
พี่ยังไม่มีเลยพี่แบบสวยทุกรุ่น แต่ว่าถ้าต้องเลือกถ้าต้องเลือกจริง
อืมอืม
ๆ เรามาเลือกกันเลย รุ่นแรกนะคะ ที่อยู่ในดวงใจเราเลย
เอาพี่มีก่อน <laughs> เอาจริงเหรอ
หยิบพร้อมกัน เออ เอาเลยหนึ่งสองสามรุ่นนี้ค่ะ
หนึ่งสองสาม นี
นี่ของมี่รุ่นนี้
ของฟ้าก่อนนะอันนี้
คือคืออะไรรู้ป่ะคือหยิบแบบรู้เลยว่าคนรูปหน้าไหนอะคืออย่างฟ้ารูปหน้าเล็กอะเขาก็จะไม่ได้หยิบ oversize มากเขาก็จะหยิบไซส์ที่มันพอดีพอดี
ใช่ ใช
แต่อย่างมีรูปหน้ากลมมีแก้มก็จะหยิบ
่
oversize เป็นหลัก
อืมทำไมพี่มี่ถึง
คือสี clear pink gold
ถึงเลือกรุ่นนี้
คือพี่รู้สึกว่าพี่ชอบใน detail ที่มันแบบเป็นแว่นกรอบบาง
อืม
แล้วก็มีกรอบหนาด้านข้าง คือมันค่อนข้างน่ารัก
อืม
มันไม่ค่อยเห็นแว่นรุ่นไหนที่ทำออกมาสไตล์นี้เท่าไหร่ แล้วก็เป็นคนรูปหน้ากลม ก็เลยแบบมั่นใจกับ oversize
ใส่แล้วให้ feel แบบพอดีพอดีเลยเนาะ
ใช
เหมือน่แบบ ตัดกับช่วงแก้มพอดีเลย
ใช่ แล้วไมฟ้าเลือกรุ่นนี้
เพราะว่าหนึ่งเลยค่ะ เอาขนาดก่อนคือฟ้าเป็นคนรูปหน้าค่อนข้างรูปหน้าไข่แล้วก็รูปหน้าเล็กเนาะก็เลยแบบเลือกทรงนี้มันใส่แล้วมันพอดีเป๊ะเลยนี่ มันไม่ได้เล็กมากนะคะ แล้วก็แบบไม่ได้ใหญ่มาก
มารุ่นที่สอง
ยากจังเลยเพราะว่าแบบจริงๆก็ชอบ
น่ารักทุกรุ่น
ใช่น่ารักทุกรุ่น
ได้ละ มา สามสอง
เมื่อกี้พี่มีมองตัวไหนนะ
ไม่บอก
หนึ่ง
สอง สาม เป็นสไตล์การหยิบแว่นแบบว่า
ชอบ
สาวคนละรูปหน้ามาก ของมี่นะคะ ก็ยังเป็น oversize เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราหน้ากลม
อ๋อตัวนี
ใช้่
ส่วนนี้จ้าของฟ้า
ของฟ้าอ้อคล้ายๆคล้ายๆที่มี่เลือกเมื่อกี้
ก็จะ ไม่ได้ใหญ่มากแต่
แต่ว่าไม่ใหญ่มาก
แต่ใช่ใช่แต่อาจจะใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดเดียว
แล้วก็หยิบสี black มาสีเดียวกัน พอรู้สึกว่าแบบคอเนี้ยเขาทำสี black ออกมาได้ค่อนข้างสวยเลย
ใช่นี่
มีความเท่อะช่วงนี้อยากเป็นสาวเท่นะ
น่ารักมาก
และรุ่นสุดท้าย ถ้าต้องเลือก
ว้าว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 
ถ้าต้องเลือกรุ่นสุดท้ายจะเลือกรุ่นไหน มา สาม สอง หนึ่ง อุ๊ย อันนี้หยิบรุ่นเดียวกัน
เอ้า พี่มี่แย่งหนูอ่ะ <laughs> คือ
<laughs> ก็คือเลือกรุ่นนี้เพราะว่าชอบดีไซน์น็อตที่รู้สึกว่ามันเก๋มากแล้วก็เป็นทรงที่มีความเกาหลี
อ่ะใช่ แล้วก็ ทรง ใช่ที่ชอบเลย
ถึงมันเป็นเหลี่ยมอะแต่มันไม่ได้เหลี่ยมจ๋า มันทำให้เหลี่ยมดูแบบละมุนละมุน ดูเป็นสายเกาท่านหนึ่ง
แล้วเหมือนเหลี่ยมอะค่ะโครงหน้าแบบมีแก้มอย่างเงี้ยเขาจะมีมีความเหลี่ยมเป็นแบบเหลี่ยมยาวๆออกมานิดนึงคือจะตัดตรงช่วงแก้มถ้าสำหรับสาวรูปหน้าเอ่อมีแก้มอย่างพี่มี่อย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างตัดกำลังพอดีอย่างของฟ้าอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความแบบไม่ได้ใหญ่มากกำลังพอดีเหมือนกัน
ก็ใส่ได้นี่ ใช่ เดี๋ยวเราปิดคลิปกันด้วยแว่นตาตัวนี้กัน
ได้เลยค่ะ
อ่ะ ปิดยังไงดี ฝากคอลเลกชันนี้หน่อยฟ้า
ขอฝากนะคะกับ Bolon Collection Fall and Winter คือน้องสวยมากจริงๆนะคะ
Fall and Winter
อยากให้ทุกๆคนนะคะ มาชมสินค้าจริงกันเนาะหรือว่าแบบสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ทางร้านก็มีเช่นกัน
ใช่คือถ้าไม่สะดวกก็แบบออนไลน์ได้ เราก็แบบ
ใช่เพราะว่า
มีถ่ายรูปมีส่งรูปทุกมุมให้เลย
อ่าใช่แอดมินแบบถ้าลูกค้าแบบต้องการขอดูรูปแว่นเพิ่มเติมนี่แอดมินเราจัดให้ค่ะ
เพราะอะไร เพราะฟ้าเนี่ยคือแอดมินท่านหนึ่ง
เพราะจริงๆแล้วเราคือ
เจ้าคือ ประธานบริษัท
นี่เปลี่ยนแล้วเหรอ
ก็ยังไงก็ฝากโบลอนคอลเลกชันนี้ด้วยนะคะ
ใช
เหมือนที่ฟ้าบอกค่ะ
่
ถ้าใครไม่สะดวกมาหน้าร้านก็ออนไลน์ได้หรือถ้าหน้าร้านนะคะ
ใช่ใช่
เรามีด้วยกัน สาม สาขาค่ะ คือสาขา
สาขาแพร่กษาสมุทรปราการค่ะเป็นสาขาแรกนะคะ
สาขากรุงเทพบางนาเป็นสาขาที่สองนะคะ ตรงข้ามไบเทคบางนาฝั่งเดียวกับเซ็นทรัลบางนาค่ะ
ใช่ แล้วก็สาขาสุดท้ายนะคะเป็นสาขาที่ราชพฤกษ์ค่ะ
เป็นสาขาน้องใหม่นะคะ อยู่ตรงโครงการอยู่เย็นการ์เด้นค่ะ ตรงข้ามเดอะเซอร์เคิลนะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ
ใช่
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์ กด Subscribe และถ้าอยากให้ฟ้ามาออกอีกก็คอมเมนต์มาว่าน้องฟ้าน่ารักจังเลยน้องฟ้าสวยจังเลยอยากเห็นน้องฟ้าอีก
โอ้ย ชมบ้ามาก
ก็เดี๋ยวจะพาฟ้ามาออกคลิปบ่อยๆนะคะ
ได้ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนอ่ะอ๋อ
พูดแล้วนะ <laughs> มานะ
<laughs> โอเค
บ๊ายบาย
ได้ค่ะบ๊ายบาย